เสน่ห์ของการเขียนอักษรนะคะ มันเหมือนเราโดนมนต์สะกด แล้วเราก็หลุดออกจากโลกภายนอก เข้าไปอยู่ในห้วงเวลาของตัวเอง อยู่เงียบๆ ได้หยุดคิด แล้วก็ได้คุยกับตัวเอง สวัสดีค่ะ ครูแป้งจาก Mimin Studio นะคะ แป้งเป็นสถาปนิก และผู้ก่อตั้ง Mimin Studio ร่วมกับครูกุ๊ก อดีตบรรณาธิการหนังสือที่หลงใหลในการเขียนอักษร เราเปิดสตูดิโอกันมา สี่ ปีแล้วค่ะ แล้วก็สอน Calligraphy Workshop ให้กับคนที่สนใจ ตอนนี้สอนมากว่า สองพันห้าร้อย คนแล้วค่ะ นอกจากนี้ Mimin ยังทำงานเขียนอักษรให้กับแบรนด์ชั้นนำต่างๆ แล้วก็เป็นวิทยากรพิเศษที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในวิชา Lettering Design ด้วยค่ะ เมื่อพูดถึง Calligraphy เนี่ย จริงๆ มันอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาเลยค่ะ แต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้สังเกตมัน อย่างเช่นเวลาเราเห็นพวกโลโก้สินค้า ป้ายโฆษณา ป้ายร้านค้าต่างๆอะค่ะ แต่เวลาที่ชัดเจนที่สุดอะ น่าจะเป็นบนการ์ดเชิญค่ะ การ์ดเชิญที่เวลาเราได้รับมา แล้วเราเห็นชื่อของตัวเองถูกเขียนสวยๆด้วยมืออะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบ ในเวิร์กช็อปของเราจะสอนเขียนเป็นสไตล์โมเดิร์นค่ะ เรียกว่าเป็นการผสมผสานกันของการเขียนแบบโบราณ แล้วก็ศิลปะยุคใหม่ก็ได้ ทำให้เวลาเราเขียนนะคะ เราไม่ต้องไปยึดกับกฎเกณฑ์ของสมัยก่อนมากนัก คนที่ฝึกเขียนก็จะสามารถสนุกสนานกับเส้นที่เขียน แล้วก็ใส่อารมณ์ความรู้สึกลงไปในเส้นได้ด้วยค่ะ ตอนนี้ครูแป้งคิดว่าทุกคนน่าจะรู้สึกสนใจในการเขียน Calligraphy กันแล้วใช่ไหมคะ มาเริ่มฝึกกันเลยดีกว่าค่ะ